พี่แบงค์มันในนี้ตอนพี่ลงไปเอาข้าว
แต่น้องพี่บอกแต่น้องพี่บอกอ่ะ
มันกดเชิญ
ธรรมดาเหลือ
มันกดเชิญผมมาด้วย
ต้องลงมาหน่อยก็ต้องลงมาหน่อยนะแบบนี้นะ
ใช่ใช่อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครที่เข้ารับชมนะครับ
แข่งสี่ทีมเองเหรอ
นะครับเดี๋ยว group A
ใช่ใช่ใช่
เกมแอคแถวเราเนี่ยเชียร์กันเต็มๆเลย แล้วก็ group B ก็มีบุรีรัมย์ด้วยนะ
อ่าใช่ครับ แต่ว่าในทางฝั่งของตัว Day to Day Gaming น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับใน
สี่ทีมมันแข่งมือใหญ่จังวะ
ไปอยู่
ที่เจ็ดเลยเกือบสุดท้าย
ใช่ วงใหญ่แต่วงบีบเร็วไง
มาแล้วฮะ
ดูดิวงฟ้าโอ้โหบอกเลยว่าบีบเป็นแบบว่าสุดๆนะฮะท่านผู้ชม
จะ
นี่ต้องติด top สอง
มาแบบไวๆ
โอ้โหแล้วบีบอย่างเยอะวงบีบนึกว่าวงแปดตรงนี้นะฮะ
คือแบบว่าทีเดียวเนี่ยเอาให้สุดไปเลยนะฮะท่านผู้ชม
จัดเลยมาก
ผมว่าคนไม่รีบนะวงอะรีบ
แล้วประเด็นคือคนที่อยู่ในวงไวๆเนี่ยแหมมันจะได้เปรียบซะเหลือเกิน
อันนี้คือเราแข่งแล้วเหรอ
ไม่อย่าเรียกว่าอยู่
ใช่เราอยู่สายแรก
เรียกว่าไม่ได้ไปไหน
เจอเฟสช่วงแรกยังพอได้ลุ้นนะเจอเฟสช่วงนี้แม่งเครื่องร้อนเลยเหี้ยโคตรไป
ใช่ครับ
สามสิบวินาที
เครื่องมึงมาช่วงเนี้ย
เออจังหวะดีไปหมดเลยที่ทำเหี้ยก็ดี
ทำให้สถานการณ์ตรงนี้ต้องผมยอมใจคน setting ห้องเหมือนกันนะน่าจะเหนื่อยอยู่ตอน setting
เขาเรียกว่า test กันมาหลายรอบอยู่แหละกว่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ
ใช่อุ้ยแล้วมีเอาแล้วฮะมีเปิดฉากยิงแล้วฮะจะเป็น one shot one kill แรกหรือเปล่าฮะเอาการขาย survival นี้นิกกี้ฮะลั่นไปใส่เมตา
แล้วก็เรื่องของการนับแต้มนะท่านผู้ชมกดซูเปอร์เหมือนเดิมฮะแล้วก็อิงมาจากอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสี่ทีมตอนนี้ท่านผู้ชมมีอันดับ ranking แล้ว
ครับผม
ก็คือสิบ หก ห้า สี่ตอนนี้ทุกคนได้มีคนละสี่แต้มแล้วแต่อยู่ที่ว่าใครจะได้แชมป์เอ้า
เอาแล้วมีคนละเลละนาดไปฮะตรงนี้
ต้องมาตัวรอด
รอดแล้ว
นะฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้ยิงล้อเยอะเลยนะ
ยิงอย่างอื่นมั้งเหอะ
ตัวหลังไปไม่ได้เลยนะเพื่อนไปหมดแล้ว
วงสองรีบๆหน่อยรีบๆ
ตัวหลังไปไม่ได้เลยนะพี่
แข่งแบบนี้แล้วดีเลยนะเดี๋ยวพอแบบคนดูสนุกชอบใจกันตรงนี้ปั๊บจีบอกหลังจากนี้ทำแข่งแบบไม่ยาวเลย
เป็นน็อกเอาท์เป็นน็อกเอาท์ไปอะไรประมาณนี้
ไม่มีแข่งนะที่บอกทีมยกเลิก
สนุกของเฟิร์สไงพี่บังเฟิร์สอยู่แล้วพี่เชื่อน้องหมดแล้ว
บ๊อบลงเหรอ
จ่าบ๊อบลงนะ
เอ้ยผมเห็นอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้บ๊อบลี
จ่าลงมา
เฮ้ยแล้วมีโค้ดด้วยนะผู้ชมฮะรีดีมฮะโอ้ยอย่างนี้มีทุกเกมเลยต้องรอติดตามกันดูนะเพราะว่ากรุ๊ปหนึ่งเนี่ยแข่งกันทั้งสามรอบนะ
ถูกต้อง
ถ้าเขาวันนี้เนี่ยมีสี่กรุ๊ป
เห็นเขาบอกว่าในรอบนี้เนี่ย Big M Challenge นะฮะท่านผู้ชมครับไม่ต้องใช้ตั๋วด้วยเขาเรียกว่าทายกันฟรีๆเลยไม่ต้องใช้ตั๋วด้วยนะสำหรับในเกม
บ๊อบลีสแวักแก๊ก
จริงๆเถอะ
เอาละครับแบบนี้ก็ไป Big M Challenge กันได้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ให้ไวให้ไวนะ
เกมมาตุ๋ยเหรอวะ
จ่าบ๊อบลงนะลงแทนลงแทน
ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
รอบเหรอฮะผมเห็นว่าวานจะ
อ๋อคุยกับทีมแต่ห้ามห้ามอยู่นิ่งเหรอ
นอนอยู่เหมือน
ลัมโบกับไอแปดต่างกันเยอะวะ
แปลกๆ
พี่
พอพูดว่ามี
ลัมโบ
เยอะแหละต่างกันเยอะแหละราคา
เป็นหมอแบบนวดเลยแหละแต่ว่าเขานวดแบบเป็นนวดจริงจังไม่ใช่นวดแบบนั้นเออเหมือน
อารมณ์แบบว่ามันล้า
ยังไม่รู้เลย
ใช่เขาลง story อยู่โอ้ยแม่กำลังพูดอย่างคุณล้ออยู่นี่เจนโดนเคาะมา
อุ้ย
ตัวเอี้ยวไปเมื่อกี้นะฮะเกือบหักครึ่ง
นี่ไงวงสองไปต่อวงสามมาท่านผู้ชมครับ
ถ้าลัมโบดีกว่าจริงก็
เหลือติดเดียวแล้ว
ไงเอาเรื่องไปแข่งเข้ากลางวงตรงนี้สวยๆฮะแบบมีทีมเดียวที่เข้าได้ฮะ
เห็นแม่งวนเลยเฮีย
แล้วเขาลงหลุมตรงนี้พอดีเอาท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้แต่ว่าใกล้ๆฮะท่านผู้ชมมีจับบ๊อบเหมือนกันบ๊อบลีนะ โอ้แล้วบ๊อบลีบอกว่ามากันเร็วเพื่อนนะตรงนี้กันมากันเป็นร้อยนะ
แม่จ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วจ่าใช้ลูกซองเหรอ
อ่ะแน่นอนตำรวจพื้นที่ท้องถิ่นเขาจะลูกซองกันอยู่แล้ว
ตำรวจฝั่งภูทรนะตรงนี้นะบ๊อบลีนะ
อุ้ยแล้วเจเยอร์ฮะโยกกลับมาก่อนตรงนี้ด้านบนฮะเติมไปกับเจมแล้วรถสองคันประกบข้างกันมาเข้าไปที่บ้านของบ๊อบลีครับผู้ชมฮะอ้อมเข้ามา
ทีพีเกาหลีก็ก๊อตเลยดิ
แป๊บเดียวท่านผู้ชมนะอย่างที่บอกคือเกมหนึ่งเนี่ยมันสักประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้ครับ
นี่ฮะวนแปะเข้ามาก่อนนะสี่คนอ๋ออยู่ตรงนี้ด้านข้างโพชิงกิเฮ้ยวงคุณๆนะวนเหมือนตอนเอได้แชมป์ <laughs> บ้านนี้เลย เออ
แล้วรอดูฮะเมตาเมตาแกนไหลเข้ามาแล้วครับ
แม่ชนไหม
ดูจากพื้นที่ในวงแล้วเนี่ยมันน่าจะต้องเป็นตรงนี้แหละไม่สามารถจะไปตรงไหนได้ไกลเลยฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับทั้งฝั่งเมตาส่วน จี ดี วาย ก็ต้องมาตรงนี้
วงแชมป์วงแชมป์แต่ว่าฟิปวงไปด้านขวาแทน
ฟิปวงไปด้านขวาแทน
ครับผมตอนแรกต้องรอลิควิดวิ่งออกจาก
ไปไหน
โมจิกิมา
อ๋อ
เดี๋ยวรอรอเมตาวงลง
ไปไหนไปไหน
ไม่เช็คคนเปล่าเช็คคนเปล่า
กันวนๆเวียนๆอุ้ยเจ็บคือเจ็บเจ็บตรงนี้นะฮะขับรถแค่แบบนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ตรงนี้วงมันเล็กเหลือเกิน
เช็ค position หรือเปล่า
นี่ท่านผู้ชมด้วยความที่มันเป็น ที พี พี แหละเนี่ยฮะท่านผู้ชม
อ๋อ ที พี พี มันเลยย่อเล่น
เอาเลยแต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะแชมป์เดียวบอกเลยเพราะว่าเล่นกันสามเกม
ถูกถูกอุ้ยและคิวแรกคิวแรกโอ้ยังไม่ได้ฮะตรงนี้สปาร์กิ้งฮะท่านผู้ชมเมตาเกมมิ่งฮะ
ยังไม่โดนสปาร์กไปตรงนี้นะฮะ
ไซลิเซนนะแร็กนาดินโยเฮ้ยแล้วมันมีขึ้นมาต่อตรงนี้เป็นไงว่าอย่าลืมเน้นย้ำนะท่านผู้ชม PUBG New State ฮะเป็นไงเขาเรียกว่าภาพเนี่ย
ยังไงแชมป์ก็แต้มเยอะกว่าคิวไม่ถึง
นี้นะ
โอ้โห PUBG New State ว่ะเฮ้ย
มาใหม่มาใหม่
คือเกมอ๋อคือ mobile เหรอ
เป็น mobile เลยฮะ
เวอร์ชันแบบโทรศัพท์นะ
เดี๋ยวเข้าไปแมคโครเข้าไปซื้อของมา
อย่างที่บอกฮะตอนนี้ฮะเขาเรียกว่า Pre Register แต่ละที่ Google Play Store นะฮะ
ใช่ครับนิกกี้ฮะอุ้ยโดนวงอุ้ยโดนวง
นี่ไง
อุ้ยแรงเจ็บเจ็บอุ้ยแล้วระเบิดหนีมาวิ่งอย่างนี้ซิลิเซนยังไงจูนข้างหน้าเรียบร้อยน็อกอย่างไวฮะลูกเดียวจอดครับผม
นี่ไงพอวงสี่ปุ๊บวงจบเลยฮะท่านผู้ชมมาตอนนี้ฮะ
วงวงแบบว่าทำร้ายร่างกายสุดๆตรงนี้นะฮะเราไฟตามมา แอล จี ดี วาย ชุบกันก่อนนะเจนแบบเอาแต่หัววันเลย
โอ้ยแล้วดูฮะจะมีปิดเกมเลยนะฮะแบบนี้เมตาเกมมิ่งนะฮะท่านผู้ชมระเบิดไหลไปลูกนี้ครับไม่น่าจะรอดโอ้โหแต่ว่าระเบิดมันไหลออกหลังไปตรงนี้ยังเอาตัวรอดได้ดีฮะท่านผู้ชม
โอ้ชกช่วยชกช่วยอย่างนี้เมตาแล้วดูฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงสุดท้ายแล้ว
นี่วงสุดท้ายแล้ว
วงสุดท้ายแล้วนะฮะตอนนี้เก้านาทีห้าสิบวิครับผู้ชมอีกสองนาทีครึ่งครับวงสี่บีบเข้ามา
เล่นสี่วง
หลบอยู่หลังต้นไม้อยู่ตรงนี้ไฟติดด้านหน้ามาสมองด้านซ้ายแปะเอาไว้แล้วเลยวิ่งก่อน
บวกเลย
สิบสองนาทีครึ่งประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะฮะดูจากบีบมาแล้วนะสิบสองนาทีครึ่งนะคือจบเกมแล้วก็วงฟ้าบีบครบเลย
ใช่ครับ
นี่คือเล่นเอาเงินเหรอ
แบบนี้คืออารมณ์เข้ามาท่านผู้ชมแล้วก็มาบุกกันตอน
เก้า
ลูกซองยัดหน้าแบบนี้ไม่โดนแล้วไงดิกกี้ดิกกี้เดินช้าเข้ามาได้ตัวแรก
เล่นง่ายๆเหรอ
นาวดินโย
เออ
และนาวดินโย
เอาพลังเงินตรงนี้
ไม่น่ารอดหรือเปล่าแล้วเลวิสเติมมาตายให้
เก้า
แม่เล่นง่าย
เป็นคิวแรกไปของ
แม่งมาแจกตังค์
รอบเซอร์ไวเวลทัวร์นาเมนต์นี้
ดูการเดินมันแปลก
สองนาทีครับท่านผู้ชมเกมนี้ group A ครับใครจะได้
พี ตัวปาระเบิดง่ายเลย
แล้วว่ามีแล้วโดนยิงแจกมาจากฟัดเฟสโดนเข้าหัวเอลโฟสปาร์กิ้งครับไปยิงสวนใส่เจ
ไม่ตายไม่ซ้ำ
โดนตรงนี้ครับ
ไปแล้ว
เรียบร้อยแม่อดเล่น
ตายฟัดเฟสได้คิวอ่ะ
และยิงมาจังหวะนี้สปาร์กิ้งท่านผู้ชมเป็นน้องใส่เลวิสเข้ามาแล้วตัวขวาตรงนี้แม่พีคมาก็เป็นจุนนะฮะที่เป็นน้องใส่สปาร์กิ้งเข้าไปแล้วจุนจะวิ่งต่อเอาเลยฮะจุนตอนนี้งานเข้าลำบากทุกอย่างและสุดท้ายเป็นทางฝั่งของฟัดเฟสหรือเปล่าไม่ใช่นะท่านผู้ชมเป็นวิกเกตครับที่ไปเก็บจุนเข้าไป แอล จี ดี วาย จบอันดับที่สี่ไปแล้วครับ
มาเหนือมาเหนือแล้วสวิตบอกว่าโชว์ของหน่อยสวิตบอกโชว์ของหน่อยแล้วแฟนแคมนี่มาจากไหน
เฮ้ยเดี๋ยวแม่
ไม่ใช่เลยชัวร์เลย
นะแจ่มเหรอ
อยู่แถวอยู่แถวปทุมเลยตลาดนี้
อ้าวใช่เหรอ
โอ้ไม่ยากแล้ว
ผมนึกว่า เอฟ ซี พี่บูเลยนะแจมแหลมยุงเบยแล้วฟัดเฟสทางหน้าไงเฟสแคน
วิ่งจัดเนี่ย
เอาละครับฟัดเฟสนะฮะตรงนี้นะท่านผู้ชมเหมือนเขารู้นะว่าเขาอยู่ปทุมอ่ะ
ไปเขารู้ว่าเราแซวไม่อยู่แล้วฟัดเฟสโดนยิงข้างๆมาครับแล้วคุณซาตัวซ้ำมาเป็นเจเยอร์ครับมีของดีไกลๆฟัดเฟสระเบิดออกซ้ายไปเมตาตรงชุบกันอยู่ครับแม่โดนมาครับ
ตอนนี้แม่งโคตรเยอะ
ไม่โดนน็อกนั่นเองครับ
เอาตังมายังไม่เอาตังกลับมาเลยร้าน
มีสิทธิ์เหมือนกันนะแต่แอตแทกของเรานะฮะท่านผู้ชมนะมีสิทธิ์เหมือนกันและเมตาตรงนี้ครับพยายามที่จะลุยสโมกกันมาแล้วระเบิดของฟันเฟสไปน็อกใส่ซีริเซนเข้ามาแล้วยังไงฮะตรงนี้สโมกนี้ต่อสโมกไปอีกลูกหนึ่งเข้ามา
เอาอะเฮ้ยถามจริงๆเหรอใครได้เปรียบวะตรงนี้มีใครได้เปรียบกว่าใครมีใครได้เปรียบกว่าใครยังไงตรงนี้ขวามาแล้วเจเยอร์ระเบิดมีอยู่ฟันเฟสแล้วข้างหน้าเฟสแกนเหมือนจะโดนรวบตึงหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้เอเอต้องแจมเอเอต้องแจมระเบิดลูกนี้ส่งลาไป
โอ้โหแต่ว่าเขาเดินวิ่งเข้าข้างในนะท่านผู้ชมฮะและอยู่ที่สามคน
อุ้ย
ไปเอได้
เหยียบไฟแล้วโดนไฟโดนไฟลวกลาไปเรียบร้อยตายไปหนึ่งเกมได้ไฟวิกเก็ตไปเหลือ
ไอ้เหี้ยสามหนึ่งมันเก็บได้ล้านหนึ่งได้ล้านหนึ่งเลยป่ะ
เอาดิยังไงก็มาแล้วนะฮะตรงนี้สามหนึ่งนะท่านผู้ชมและออกมาสุดท้ายเรียบร้อยเอแชมป์มาท่านผู้ชมฮะ
อะไรกันวะ
ไม่ได้ไม่
คืออารมณ์แบบว่าจับบ๊อบบอกยังไม่ได้ทันได้จับอะไรเลย
เอบอกใครไม่เอากูเอาเจอว่าทัวร์นาเมนต์
รู้ผลเลยฮะ
ไอ้
ไม่มันเป็นแบ่ง
หน้าเยอะนี่แบบ
ที่หนึ่งของวันนี้ได้สาม
ใจดีกว่าพี่
กว่าจะจบมันอีกหลายวันสองสามวัน
เดี๋ยวบอกแล้วว่าใครไม่เอาผมเอานะฮะตรงนี้ท่านผู้ชม
มันค่อย
น่าจะมีแค่
อ๋อรายละเอียดเยอะสัตว์เลยเหรอ
คิวประมาณนี้
บอกเลยเป็นไงแค่จ่าลงไอ้จ่าลงได้แชมป์เลยเฮีย
ถ้าหีจ่าไม่ได้เล่นเลยสัตว์
อะไร
อ้าว
มึงนี่มันเฮียจริงนะมึงด่าน้องเลยไอ้แบงค์ไอ้เฮีย
ไม่กูหมายถึงว่าเออยัดแม่จะอวยก็เอออยู่ในเหตุและผล
ไม่ได้อวยแค่บอกเขาน่าจะเป็นไอ้เฮียแล้วมึงอะไรมึงไปด่า
เขาน่าจะเป็นพ่อไงยัดแม่คุยกูยังไม่เห็นไอ้จ่าเลยจะได้เล่นเลยเฮียพ่ออ่ะไอ้แม่มาเดี๋ยวยิงกันซ้ำเฉย
กูถามหน่อยว่าถ้าไอ้จ่าไม่ตายแล้วมึงจะรู้ตำแหน่งของเฟสไหม
เอออาจจะ
ไอ้ยัดแม่กูถามหน่อยแล้วมึงพูดอย่างนี้ถ้าแจมได้ยินแจมจะรู้สึกยังไง
เอาดิ
กูไม่ใช่กูไม่ได้บอกเลยกูไม่ได้บอกถึงว่าไอ้แจมมันโดนออก
มึงพูด
เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ความหมายมึงคืออย่างนั้นเลย
พี่พี่ที่พี่จ๊อบใส่ปะ
ใช่
ความหมายคือมึงบอกเลยว่าถ้าเกิดเฮ้ยเนี่ยไอ้จ่าลงนะไอ้เนี่ยไอ้จ่าได้แชมป์แล้วได้จ่าลงไม่ได้แชมป์
จ๊อบใส่เสื้อเฟี้ยวว่ะพี่แบงค์
เสื้อใครวะยักษ์เข้
เฟี้ยวน้องเฟี้ยว
เดี๋ยวจริงไอ้ที่สีแดง N I Y O K อ่ะ
ครับผมนิวยอร์ก
นิยม
ใช่
นิยมอ่ะนะ
ใช่พี่มันเฟี้ยว
And how careless we
Yeah.
could be.
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.